ดวงใจ นันทวงศ์ค่ะ เป็นผู้จัดการบริษัทสงขลาเฮอริเทจค่ะ บริษัทนี้นะคะก็จะทำงานเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาอ๋อทำอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะ เป็น ตัวนี้ก็คือเป็นธุรกิจในพื้นที่ที่ทำงานเพื่อการอนุรักษ์และก็พัฒนาเมืองค่ะ โดยกิจกรรมในพื้นที่ของบริษัทสงขลาเฮอริเทจนะคะก็จะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูรณะซ่อมแซมอาคารเก่าในพื้นที่นะคะสองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในชุมชนค่ะ แล้วก็สามก็จะเป็นเรื่องของ การจัดการเส้นทางท่องเที่ยวในชุมชนเมืองเก่าสงขลาตอนนี้ก็ ส่วนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือส่วนที่สองกับส่วนที่สามนะคะที่เราดำเนินการในเฟสแรก เฟสแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น โดยการค้นหาอัตลักษณ์ของชุมชนนะคะนำมาคลี่คลายแล้วก็ถ่ายทอดลงสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสร้างให้เกิดมูลค่าที่มากขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการจัดการเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแผนที่เดิมอะค่ะเรามีอยู่เส้นทางเก่าอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราก็เพิ่มกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับชุมชนให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็จะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปในพื้นที่ที่ทำร่วมกับชุมชนค่ะ ตัวนี้ก็น่าจะปรับเรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เราลงพื้นที่อะค่ะฐานของเราเนี่ยจะเป็นฐานของชุมชนซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้ค่ะเราได้ฐานเพิ่ม มามากขึ้นกว่าเดิม ก็คือฐานที่เกี่ยวข้องกับอาร์ตแกลเลอรี่ในพื้นที่ แล้วก็คาเฟ่ในพื้นที่ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในพื้นที่ค่ะ ที่เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการการท่องเที่ยวเชิงชุมชนร่วมกับเราค่ะ จุดเด่นในพื้นที่ตอนนี้ก็ ตัวที่มองเห็นเป็นภาพใหญ่ในเซตแรกนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของอาหาร อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ในชุมชนค่ะ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของภูมิวัฒนธรรมในพื้นที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งภูมิทัศน์ที่โดดเด่นของเมืองเก่าสงขลานะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ระหว่างทะเลสาบกับทะเลนอกค่ะ กระบวนการ ในพื้นที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มขั้นตอนแรกเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการค้นหาต้นทุนทางมรดกวัฒนธรรมร่วมกับชุมชนค่ะ ก็ก็จะมีกิจกรรมในพื้นที่นะคะที่ทำร่วมกับชุมชนแล้วก็เด็กในพื้นที่โดยแบ่งกิจกรรมในแต่ละกลุ่มอะค่ะแต่ละกลุ่มเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่คนในชุมชนเนี่ยค่ะเราก็จะเชิญเขามาแล้วก็ให้ให้เขามาทำแมปปิ้งของชุมชนของเขาว่ามีของดีของเด่นอย่างไรนะคะแล้วก็ในส่วนที่เราทำกับเด็กในพื้นที่อะค่ะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น walk tour ที่เราพาเขาเดินชมเมืองนะคะแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็ผ่านทั้งชุมชนผ่านทั้งศาสนสถานเส้นทางถนนที่มีชีวิตชีวาอยู่ในเมืองเก่าเพื่อให้เขามอง มองเมืองให้ได้ทุกมิติ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราถึงมาร่วมค้นหากับเขาว่าสิ่งที่เขาประทับใจ หรือว่าภาพจำในพื้นที่ตอนที่เขาเดิน walk tour กับเราเนี่ยมีอะไรบ้าง และเราก็จับจุดเด่นพวกนั้นนะคะมาคิดกิจกรรมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะทำกิจกรรมอะไรที่จะนำเสนอต้นทุนที่เขามีอยู่ในพื้นที่อะค่ะออกมา จากที่การที่เราค้นหาต้นทุนทางมรดกวัฒนธรรมในพื้นที่แล้วเนี่ยค่ะเราก็พบว่าต้นทุนทางสังต้นทุนในพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง เรามีร้านค้า เรามีเครือข่าย เรามีอาหารประเภทอะไรบ้าง แล้วก็เข้าไปพูดคุยร่วมกับชุมชนว่า เขาอยากให้เขาเราเนี่ยค่ะเข้ามาพัฒนาในส่วนไหน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ได้พบ คำตอบมาแล้วบ้างบางส่วนนะคะ ในระยะแรกเนี่ยก็คือว่าเขาต้องการให้เรานำสินค้าชุมชนนะคะเข้าไปพัฒนาแพคเกจจิ้งสองก็คือว่าเขาอยากให้เราส่งเสริมสินค้าชุมชนในพื้นที่อะค่ะให้เป็นที่จดจำแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักของเมือง ก็เลยมีแนวความคิดที่จะตั้งร้านค้าชุมชน ขึ้นมาในพื้นที่เมืองก่อนเมืองเก่านะคะ โดยนำสินค้าต้นทุนในพื้นที่อะค่ะเข้าไปพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าชุมชนเนี่ยค่ะให้มีมากขึ้นค่ะตอนนี้นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสินค้าในพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็คือมีร้านขนมที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมของผู้ประกอบการของเราในพื้นที่ค่ะ ก็คือเส้นทางของถนนหนองจิกนะคะ แล้วก็กลุ่มของทางทางอำเภอสทิงพระค่ะที่เขาทำ วุ้นลูกตาลกรอบนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของงานคราฟต์ในพื้นที่ก็จะมีแผ่นก็จะมีผ้าบาติกนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะก็จะเป็น ในด้านของงานหัตถกรรมพื้นบ้านก็คือพวกอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่นำมาตกแต่งภายใน โดยวัสดุพวกนั้นนะคะจะทำมาจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นเอาต้นทุนทาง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 วัฒนธรรมในพื้นที่ค่ะ คือเราเอาใบตาลที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้ามา เข้ามาสร้างมูลค่าให้มากขึ้นค่ะ สิ่งที่มีส่วนร่วมเนี่ยแรกๆเนี่ยเราค้นหาต้นทุนด้วยกันนะคะนะคะ แล้วก็สิ่งที่สองก็คือว่าหาข้อเสนอแนะเพื่อที่จะหาจุดยืนที่จะนำเสนอนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือว่า จากการลงพื้นที่อะค่ะ เรามีการนำสัญลักษณ์ต่างๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายทั้งทางด้านศาสนสถานของไทยของจีนแล้วก็ของมุสลิมอะค่ะเข้ามาปรับใช้ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะในพื้นที่ ตัวนี้เนี่ยพวกตราสัญลักษณ์หรือว่าตัวอัตลักษณ์ในชุมชนที่เราถอดค่ามาค่ะก็จะอยู่บนผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเช่นอยู่ในขวดน้ำอยู่ในแก้วหรือว่าอยู่ในสมุดบันทึกค่ะ แล้วก็มีเป็นลายเสื้อกระเป๋าย่าม ซึ่งตัวนี้เราทดลองทำ เป็นเรียกว่าต้นแบบ ออกมาแล้วค่ะ เพื่อที่จะฟังเสียงจากชุมชนว่าสิ่งที่เราไปถอดมาพวกนี้ค่ะ สร้างภาพจำหรือว่ามีข้อคอมเมนต์ข้อแนะนำอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะพัฒนาใน step ต่อไป วิธีการพวกนี้ค่ะมาจากเรียกว่ามาจากความสนใจมากกว่า เหมือนเด็กนะคะเราก็จะพูดคุยกับเขาว่ากิจกรรมที่เขาสนใจมีอะไรบ้าง แล้วก็วัยกลางคน ที่เขามีความสนใจค่ะมีอะไรบ้าง แล้วก็ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เท่าที่เราพูดคุยอะค่ะผู้อายุผู้สูงอายุจะไม่ค่อยมีการเคลื่อนที่ย้ายไปไหน เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เขาเป็นฐานความรู้เป็นครูภูมิปัญญานะคะ ส่วนเด็กเนี่ยชอบที่จะเคลื่อนไหว ชอบที่จะทำกิจกรรม ตัวนี้เราก็จะคิดว่าเอ๊ะเราจะสื่อสารกันยังไง ส่วนคนที่เป็นวัยกลางคนนะคะเขาพอเป็นคนที่จะเรียกว่าเป็น เป็นวัยกลางเป็นวัยกลางๆที่จะสามารถเชื่อมต่อกิจกรรมระหว่าง ผู้สูงอายุในพื้นที่กับเด็กนะคะ โดยกิจกรรมที่เราทำครั้งล่าสุดเนี่ยอย่างเช่น กิจกรรม กิจกรรมเดิน เดินในเมืองเก่าสงขลาค่ะ เราทำกิจกรรมร่วมกับ อี วาย Space นะคะ ให้เด็กๆค่ะถ่ายรูปจากกล้องฟิล์ม คนวัยกลางคนเป็นคนคิดโปรเจกต์แล้วก็ให้เด็กนะคะเดินเข้าไปในชุมชน แล้วก็ไปถ่ายภาพผู้สูงอายุในพื้นที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันสร้างการเชื่อมต่อกับเขา เพราะว่านอกจากว่าเขาจะไปถ่ายรูปแล้วเนี่ยเขาจะต้องพูดคุยกับคนสูงอายุในพื้นที่ เพื่อที่จะสืบถามหาต้นตอของความรู้ นั้นๆนะคะนำมาส่งต่อเป็นผลงานของเขา ทีนี้กิจกรรมพวกนี้ค่ะก็จะสร้างเรียกว่าสร้าง สร้างภาพจำให้กับเด็กๆ ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุอะค่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาภูมิใจที่มีคนเห็นคุณค่าของเขาในพื้นที่ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราสร้างความเข้าใจร่วมกันแล้วเนี่ยกิจกรรมอื่นๆที่เราทำครั้งหน้าค่ะเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากคนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าวัยกลางคนหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าเขา เปิดใจมากขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ในบ้านปิดบ้านนั่งอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้ค่ะเหมือนเขาเปิดประตูบ้าน เปิดประตูหัวใจของเขาอะ เพื่อที่จะให้เราอะค่ะเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้น หรือว่าให้เด็กๆของเราอะเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วมีการสืบทอด มีการสื่อสาร มีการส่งต่อขึ้นมา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะหลังจากที่เขาเปิดใจ เนี่ยคิดว่าตัวนี้ต้องดึงจาก ความสนใจของเขาก่อน คือเราต้องรู้เป้าก่อนว่าเขาสนใจงานประเภทไหนนะคะ แล้วคอยแล้วให้เขาทำกิจกรรมประเภทนั้น โดยมีเรานะคะเป็นคนส่งต่ออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการส่งต่อของเราตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่า จะเข้าไปกำหนดกรอบของเขาเลยซะทีเดียว แต่เราให้โอกาสเขาในการคัดเลือกคัดสรรนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เราเป็นคนเสริมเขาให้ความรู้เขาผลักดันเขาให้เขาพัฒนาชิ้นงานหรือว่าผลงานที่เขาชื่นชอบอะค่ะ ต่อยอดให้สูงขึ้นไป แล้วพอได้ชิ้นงานตัวนั้นออกมาเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าชิ้นงานเหล่านั้นเนี่ยค่ะได้นำออกมาสร้างจริง ได้นำออกมาใช้จริงบนบนพื้นฐานของความเป็นจริงณปัจจุบันเนี่ยค่ะมันจะสร้างความภาคภูมิใจของเขาได้มากกว่า และมันก็จะเป็นแรงส่งเสริมให้เขาทำสิ่งเหล่านั้นนะคะต่อ จากที่เราทำกิจกรรมในพื้นที่อะค่ะ ตอนนี้คือเราใช้ศิลปะนำนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเด็กๆในพื้นที่ผลงานที่โดดเด่นของเขาอะค่ะ คือเราให้เขามาทำกิจกรรมร่วมกับเราโดยใช้ต้นทุนเดิมในพื้นที่เนี่ยเข้ามาเข้ามาใช้ แล้วก็สิ่งที่เราได้จากเขาอะค่ะ งานศิลปะที่เราได้จากเขาเนี่ย เราได้ เอ่อ เรียกว่าเราได้งานกราฟิกที่เป็นผลงานของเด็กๆอะค่ะ ในอีกมุมหนึ่งที่เราที่เราไม่คาดคิดนะคะ อย่างเช่นตัวล่าสุดที่เราก่อนหน้านี้อะค่ะที่เราทำผ้าบาติกเราเอ่อให้เขาทำเกี่ยวกับภาพความทรงจำในสงขลาจากที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมือง แล้วก็มีบางคนนะคะ นำตัวขนมอะค่ะที่เป็นขนมไทยอะ ถ้าเป็นขนมไทยของทางภาคใต้อะค่ะ แล้วเขามาวาดเป็นลายเส้นของเด็ก ซึ่งมันก็สร้างงานที่แบบว่าเป็นกราฟิกเป็นงานศิลปะที่จะสื่อสาร อัตลักษณ์ของเมืองได้ คือผ้าบาติกที่เราได้ลวดลาย ซึ่งลวดลายตรงนั้นค่ะเราอยากจะนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าในพื้นที่ที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ของเมือง แต่ว่าเป็นในรูปแบบที่เป็นมุมมองของเด็กอะค่ะ ซึ่งจะเป็นภาพอะไรที่สื่อสารง่ายเข้าใจง่าย เห็นปุ๊บก็รู้ว่าน่ารักรู้ว่าน่าจับน่าหยิบจับนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่การที่เราทำงานร่วมกับชุมชนในพื้นที่บ้านบนตัว street art ของโรงเรียนมหาวชิราวุธนะคะที่เราทำงานร่วมกัน ตัวนี้เนี่ยโจทย์ตัวนี้ค่ะค่อนข้างค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างจะพลิกแพลง เพราะว่าตอนที่เราตั้งเป้าไว้ตอนแรกอะค่ะ street art ตัวนั้นจะมี concept มา อีกรูปแบบหนึ่งที่เด็กเขาคิดกันมาเองว่าเขาอยากจะวาดรูปแบบนี้เพื่อที่จะสื่อสารอัตลักษณ์ของชุมชน แต่พอเขาลงชุมชนจริงเนี่ยมันก็มีเสียงมี concept จากชุมชนที่เป็นโจทย์กำหนดกำหนดกรอบตรงนั้นนะคะมาให้เขาอีกที แล้วปรากฏว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะพลิกแพลงโจทย์ แล้วก็คำตอบของเขาตรงนั้นนะคะได้ในสถานการณ์ นั้น ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราประทับใจ เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับชุมชนนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องฟังเสียงของคนอื่น แล้วก็รู้จักที่จะแก้ปัญหาหาเทคนิคเพื่อที่จะหาทางร่วมของคำตอบอะค่ะให้ออกมาดีที่สุด และผลงานตัวนั้นน่ะก็เป็นตัวพิสูจน์ทั้งชุมชนเอง แล้วก็เป็นผลงานพิสูจน์ของเด็กๆจากโรงเรียนเอง ตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้คิดว่าจะเอามาต่อยอดหรือว่าทำอะไร เพียงแต่เราคิดว่าตัวนั้นน่ะเป็นจุดจุดหนึ่งที่สร้างพื้นที่ที่ดีให้กับชุมชน แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนนะคะเปิดใจกับกลุ่มเรา ส่วนหลังจากนั้นน่ะเราก็ค่อยเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาผลหรือว่าแนวทางที่จะต่อยอดร่วมกันนะคะแต่สิ่งที่เราคิดว่าก่อนที่เราจะไปเทรนใครให้เขามาเป็นมัคคุเทศก์อะค่ะเราต้องให้เขาเรียนรู้ชุมชนก่อน ซึ่งกลุ่มที่เราทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มที่เราทำกิจกรรมมาต่อเนื่อง แล้วก็เป็นเป้าหวังว่าเขาเนี่ยค่ะวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเลือกเขานะคะหรือว่าเชิญเขามาเข้ามามีส่วนร่วมกับตรงนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราคิดมากกว่านั้นก็คือว่า อยากให้เขาเรียนรู้ต้นทุนของชุมชนให้มากที่สุด เพื่อที่เขาจะได้ตระหนักรู้อะค่ะถึงคุณค่าว่าชุมชนของเขาเนี่ยมีคุณค่ายังไง พอสิ่งเหล่านั้นมันซาบซึ้งเข้าไปในหัวใจเขาอะอนาคตมันก็ไม่ยากอะค่ะที่จะให้เขา ส่งต่อคุณค่าเหล่านั้นให้กับคนอื่นๆเป้าหมายหรือความคาดหวังของโครงการใช่ไหมคะตัวนี้เราคิดว่าเราอยากจะประกอบการเราอยากจะทำธุรกิจ นะคะที่เกี่ยวข้องกับที่ทำงานร่วมกันกับชุมชนนะคะแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากประกอบการให้ได้ผลกำไร ซึ่งเราหวังว่ากำไรจากการประกอบการร่วมกับชุมชนตรงนั้นนะคะจะนำมายกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเมืองให้มากที่สุด ตรงนั้นก็คิดว่าเป็นเป้าหมายหลัก เครื่องมือเนี่ยเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยจริงๆทางกลุ่มอะค่ะไม่ได้ทำแค่กลุ่มเดียว ในเมืองสงขลาเนี่ยยังมีองค์กรอื่นๆที่เป็นภาคประชาสังคมอะค่ะหลายๆหลายๆหลายๆกลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะเขาก็มีจุดแข็งของเขาซึ่งตรงนี้เราได้เรียกว่าเราเป็นแค่จุดเล็กๆอะค่ะจุดหนึ่งมากกว่าแต่สิ่งที่เรา เชื่อมหรือว่ามอบให้กับเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาตรงนี้ค่ะคือ เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเหมือนว่าเราอ่ะมีเครื่องมืออยู่ข้างหลังแต่ข้างหลังเราเนี่ยก็คือเป็น เป็นผู้ใหญ่เป็นครูอาจารย์เป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะคะที่พร้อมจะส่งต่อ หรือว่าถ่ายทอดความรู้พวกนั้นนะคะให้กับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างเช่นเหมือนครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะที่เราทำมัสคอต มัสคอตของนักศึกษานะคะเขาก็มาปรึกษา กับทางทางกลุ่มว่าเขาอยากจะทำกิจกรรมอะไรเขาอยากจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรดี เราตรงนี้ค่ะเราอยู่ตรงนี้เราทำงานภาคประชาสังคมเราก็รู้ว่าในเมืองเนี่ย ยังขาดอะไรอยู่ มีใครกลุ่มไหนที่เชี่ยวชาญด้านไหนบ้างและเราก็เอ่อเรียกว่าส่งเสริมเขาแล้วก็แนะนำเขา ให้ใช้เครื่องมือที่เป็นครูภูมิปัญญาที่อยู่ข้างหลังเราอะค่ะว่าใครมีความถนัดด้านไหนแล้วส่งต่อเขาอะค่ะไปยังกลุ่มคนพวกนั้น ซึ่งกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังพวกนั้นนะคะที่เป็นคนที่สนับสนุนเราอะ เขาก็ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งเทคนิคให้ทั้งข้อมูลจนน้องเขาได้ชิ้นงานมาชิ้นหนึ่งที่คิดว่าชิ้นงานนั้นก็น่าจะมี น่าจะได้ใช้ในอนาคตต่อไปอะค่ะจุดเด่นของเราใช่ไหมคะจุดเด่นของเราคำถามแรกก็คือว่าเรามี เรามีอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในพื้นที่นะคะแล้วเราก็มีกลุ่มภาคประชาสังคมที่ทำงานร่วมกันในเมืองเนี่ยค่ะค่อนข้างเข้มแข็ง แล้ว มาในช่วงที่มีกิจกรรมในเมืองที่หลากหลายซึ่งแขกของเราค่ะที่เป็นวิสาหกิจชุมชนอื่นๆในภูมิภาคเนี่ยค่ะเขามาเขามาตรงนี้เนี่ย ก็มีเสียงนะคะมีเสียงชื่นชมบ้างแล้วก็สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาบอกว่าเขาอยากใช้สงขลาเป็นโมเดลแล้วก็นำกิจกรรมเหล่านี้ค่ะไปส่งต่อเอาไปกลับไปทำในภูมิภาคของเขาเองอย่างตัวนิทรรศการครั้งนี้ที่เขามาค่ะมีเก้าจุดสิ่งที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเอากลับไปทำเขาก็เลือกว่า กิจกรรมนี้เหมาะกับชุมชนของเขากิจกรรมนี้เหมาะกับชุมชนของเขา เราก็รู้สึกว่าเราภาคภูมิใจที่อย่างน้อยคือเราก็ มีส่วนหนึ่งอะค่ะมีมีช้อยให้เขาเลือกให้เขาดูแล้วก็เขาได้หยิบจับเอากลับไปใช้ในพื้นที่ของเขาอะค่ะแล้วก็ส่วนที่เราคิดว่าเราแตกต่างจากเขาใช่ไหมคะ ในกลุ่มมีจุดประสงค์มีความตั้งใจดีอะค่ะตัวนี้ก็ ก็ก็แต่ละภูมิภาคก็น่าจะไม่ยากอะค่ะ <laughs> ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้น ว่าจะมา จะทำงานในแนวทางไหน จะมาทำงานในแนวทางที่เป็นวิชาการเป็นหลักหรือว่าจะทำงานในแนวทางชุมชนเป็นหลัก แต่ปรากฏว่าก็เป็นสิ่งที่ตรงกับงานที่เราทำอยู่แล้วก็คือว่ามุ่งเน้นการทำงานกับชุมชนเป็นหลักแล้วก็เห็นประโยชน์ของส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ ติดตามจาก Facebook ของโครงการค่ะ Facebook ชื่อสงขลาเฮอริเทจค่ะ ในนั้นก็จะมีกิจกรรมของโครงการค่ะว่าแต่ละแต่ละช่วงเวลาเนี่ยค่ะ ทางบริษัทเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างในพื้นที่นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับความรู้ ของเมืองอะค่ะ หรือว่าเป็น แนวทางการดำเนินงานอนุรักษ์ในพื้นที่อะค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักที่เราตั้งใจจะจะทำเกี่ยวกับธุรกิจตัวนี้ค่ะ สงขลาเฮอริเทจคอมพานีค่ะ